สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT พร้อมกับผมอิฐ พิชญ์ชาญแล้วนะครับซึ่งวันนี้รายการของเราก็มีข่าวสารความบันเทิงดีๆมาฝากกันอย่างหลากหลายเลยครับรวมถึงหนังสือออกใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่ในทุกวันพุธแบบนี้ด้วยครับ แต่สำหรับข่าวแรกของเราวันนี้ขอเริ่มด้วยงานดีๆที่น่าสนใจต้อนรับการเปิดสมาคมอาเซียนในปลายปีนี้เพื่อให้คนไทยได้เรียนรู้วัฒนธรรมของ10ชาติสมาชิกอาเซียนอย่างงานยนต์พิพิธภัณฑ์ยามค่ำเลิศล้ำอาหารอาเซียนครับ
ละลานตาหลากหลายไปด้วยเมนูอาหารคาวหวานที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่ไปเที่ยวชมงานซึ่งมีทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เลือกชิมลิ้มลองพร้อมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมผ่านอาหารและการแสดงดนตรีต่างๆจนแน่นลานด้านหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์สถานที่จัดงานยนต์พิพิธยามค่ำเลิศล้ำอาหารอาเซียนซึ่งภายในงานก็มีการสาธิตวิธีการทำอาหารเลิศรสที่ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงจาก10ประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียนให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลยละค่ะไม่ว่าจะเป็นอัมบูยัตอาหารยอดนิยมของบรูไนที่คล้ายคลึงกับข้าวต้มแต่ใช้แป้งสาคูแทนข้าวเลยมีลักษณะเหนียวทานพร้อมเครื่องเคียงต่างๆอาหารขึ้นชื่อของอินโดกาโดกาโดผักและธัญพืชหลากหลายชนิดที่รับประทานคู่กับซอสถั่วคล้ายซอสสเต๊ะบ้านเรา ส่วนข้าวที่หุงกับกะทิและใบเตยซึ่งประกอบด้วยเครื่องเคียง4อย่างทั้งปลากระตักทอดกรอบแตงกวาไข่ต้มและถั่วอบที่เห็นอยู่นี้ก็คือนาซิเลอมักของมาเลเซียค่ะ หรืออาหารที่มีลักษณะคล้ายเมี่ยงคำบ้านเราที่มักจะทำขึ้นในโอกาสและเทศกาลสำคัญสำคัญของพม่าที่นำใบชาหมักมาทานคู่กับเครื่องเคียงนานาชนิด รวมถึงอาหารที่มีความคล้ายคลึงกันในแต่ละประเทศอาเซียนซึ่งมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วยทั้งขนมครกของไทยที่ประเทศอินโดนีเซียเรียกว่าเซราบิส่วนเวียดนามเรียกว่าบันคอตก๋วยเตี๋ยวซึ่งคล้ายกับเฝอของประเทศเวียดนามลักซาของประเทศสิงคโปร์และบันสิตของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ และข้าวปุ้นของลาวก็คือลาซักปีนังของมาเลเซียและแบงจอกของกัมพูชาซึ่งจริงๆแล้วก็คือขนมจีนบ้านเรานั่นเองค่ะนอกจากอาหารเมนูต่างๆแล้วก็ยังมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมผ่านการแสดงที่น่าชมและสวยงามมากๆอีกหลายต่อหลายชุดจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรที่จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนมาให้ชมกันตลอดทั้งงานอีกด้วย แถมงานนี้ก็ยังได้เปิดพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1เพื่อประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปโบราณ ตำหนักแดงที่จัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ของชนชั้นสูงในสมัยรัชกาลที่1รวมถึงโรงราชรถหลวงเพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติได้เข้าไปเที่ยวชมกันอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมที่สนใจก็ไปกันได้นะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ในเวลา 4:30 นและ 5:30 นที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครจนถึงวันที่ 19 เมษายนเดือนหน้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 2241333 ค่ะ
น่าสนใจ น่าไปเที่ยวชมมาก ๆ เลยนะครับ จากเรื่องของงานดีๆ ก็เปลี่ยนไปที่เรื่องของเสียงเพลงเสียงดนตรีกันบ้างนะครับ กับคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกของนักร้องหนุ่มนุ่มมาดอบอุ่น ตู่ภพธรที่ตอนนี้เขากำลังฟิตซ้อมครับ เพื่อให้แฟน ๆ ไม่ผิดหวังก่อนขึ้นคอนเสิร์ตจริงในปลายเดือนนี้ครับ
นำเพลงดังเพลงสร้างชื่อที่แฟนๆ รู้จักกันดีและร้องตามกันได้ อย่างโปรดอย่ามาสงสารที่เดิมในหัวใจและพูดทำไมมาซ้อมร้องวอร์มเส้นเสียง เพื่อเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในรอบเกือบ 10 ปีบนเส้นทางดนตรีของนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มมาดอบอุ่นตู่ภพธรอย่างตู่ภพธรไลฟ์ครั้งแรกมีได้แค่ครั้งเดียว ที่จะมีขึ้นในวันที่ 28 มีนาคมนี้ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวบอกว่าจะจัดหนักจัดเต็มด้วยการขนเพลงฮิตเพลงดังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาให้แฟนๆ ได้ร้องได้อินแถมฟินกันแบบสุดๆ เลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งเซอร์ไพรส์สุดพิเศษที่แฟนๆ จะต้องชอบและประทับใจอีกเพียบ ใครที่มีบัตรแล้วก็เตรียมไปสนุกสนานกับบทเพลงเพราะๆของเขากันได้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็หาซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ส่วนข่าวนี้นะครับก็น่าจะถูกใจคอภาพยนตร์กันกับภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟภาคต่อฟอร์มยักษ์จากฝั่งฮอลลีวูดที่แฟนๆ รอคอยอย่าง The Divergent Series Insurgent คนกบฏโลกที่เปิดตัวพร้อมจัดฉายรอบสื่อมวลชนไปเมื่อคืนนี้ครับ
ได้นางเอกสาวสวยตาโต น้ำตาลพิจักขณามาสวมบทเป็นทริสนางเอกสาวสุดเท่พร้อมเหล่านายแบบกล้ามสวยที่เปรียบเสมือนตัวแทนจาก 5 กลุ่มคน 5 ลักษณะของภาพยนตร์เรื่อง Divergent ผ่านการแสดงชุด You Are Gonna Fight You ในงานเปิดตัวพร้อมจัดฉายรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟภาคต่อฟอร์มยักษ์ The Divergent Series Insurgent คนกบฏโลกเมื่อคืนนี้ค่ะสำหรับ The Divergent Series Insurgent คนกบฏโลกนี้ก็เป็นเรื่องราวการกลับมาอีกครั้งของทริสหญิงสาวผู้มีพรสวรรค์และความสามารถพิเศษเป็นที่ต้องการของกลุ่มที่หวังจะยึดครองโลก เธอจึงต้องหยุดและปกป้องโลกเพื่อให้โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ซึ่งจะเข้าฉายให้ชมกันในวันพรุ่งนี้ก่อนอเมริกา ด้วยเรทนอหนู 15 บวกค่ะ
มาถึงช่วงที่นักอ่านทั้งหลายชื่นชอบกันแล้วนะครับ กับหนังสือออกใหม่น่าอ่านน่าสนใจ ตอนนี้สาวนักอ่านของเราก็พร้อมรออยู่แล้วนะครับ ในช่วงหนังสือออกใหม่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็ได้เวลามาเพิ่มอาหารให้กับสมองพร้อมกับดิฉันสาวนักอ่านกันเป็นประจำทุกวันพุธแบบนี้แล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะในสัปดาห์นี้ดิฉันก็ยังคงมีหนังสือออกใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจ มาให้คนรักการอ่านได้เลือกอ่านกันหลากหลายแนวเลยละค่ะ พระราชนิพนธ์แปลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอยยิ้มและน้ำตาของหัวใจ ที่ประกอบด้วยวรรณกรรมจีนร่วมสมัย4เรื่อง ผลงานจากปลายปากกาของ3นักเขียนหญิงคุณภาพ เหยียนเกอหลิง ปิงซิน และซูเชียว ที่ผู้อ่านจะได้ซาบซึ้งและสนุกสนานไปกับเรื่องราวของความรักในรูปแบบต่างๆ พร้อมสัมผัสเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีจีนในยุคสมัยนั้น ผ่านตัวละครและภาพวาดที่ประกอบอยู่ตลอดทั้งเล่มค่ะพระพุทธเจ้าไม่ได้มีแค่หนึ่ง หนังสือที่ได้หยิบยกและรวบรวมเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนับตั้งแต่การประสูติตรัสรู้ เผยแผ่ธรรมะจนไปถึงวันที่พระองค์เสด็จดับขันปรินิพพาน ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ ผ่านเนื้อหาภาษาที่เข้าใจได้ง่ายๆ พร้อมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ที่พุทธศาสนิกชนสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะจากเรื่องของหนังสือให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนอารมณ์มาอ่านและเอาใจผู้ที่ชื่นชอบ การรับประทานอาหารและใส่ใจเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ กับหนังสือเล่มนี้เมนูอร่อยย่อยง่ายกับ 50 สูตรเมนูอาหารที่เน้นวัตถุดิบในการประกอบอาหารที่สามารถย่อยได้ง่ายๆ อย่างเช่นเนื้อปลาและผักต่างๆ ที่มีทั้งอาหารจานเดียวกับข้าว รวมถึงขนมหวานและอีกมากมาย ที่มาพร้อมกับรูปภาพและวิธีการทำอย่างชัดเจนค่ะ เพิ่มอาหารให้กับสมองกันไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสายตา เพื่อให้ดวงตาคู่สวยของเราอยู่คู่กับเราไปนานๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ของเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้คงต้องลากันไปก่อน กลับมาพบกับสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์ของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ